ยินดีต้อนรับ สู่ช่องจิตพระผู้สร้างคืนสู่การเป็นตัวตนที่แท้จริงของเราทุกคนสู่การตระหนักรู้ ว่าเราทุกคนคือผู้สร้างเป็นความสว่างสุดสดใส I am God love and light กายวาจา ใจบริสุทธิ์ทุกเวลา
มิติคืออะไร โอ๊ต นฤภัทรถาม ขอความรู้เรื่องคำว่ามิติ คำนี้ความหมายของมันแบบเดียวกับคำว่าสังคมหรือเปล่า นพตอบ มิติแปลว่าภาพลวงตา ช่องว่าง ระยะทางและกาลเวลา ทางเชื่อมมิติจะผ่านจักระในกายคนครับ มิติที่ว่านี้ไม่ใช่แนวสังคมครับ เป็นแนวจิตวิญญาณสากลครับ มิติหนึ่งเท่ากับจุด หรือสิ่งที่แสดงผลของคลื่นออกมาตรงๆ เช่นพลังของหิน แร่ธาตุ เพื่อทำให้โลกนี้สมดุลหยินหยาง มิติสองคือ จุดสองจุดลากเส้นเข้าหากัน รูปการ์ตูนสองมิติ เช่นพลังงานของพืชและสัตว์ที่มีการตอบสนองกันไปมา แบบทื่อๆตรงๆ หิวกินง่วงก็นอน มิติสามคือ กว้างคูณยาวคูณสูง จากกระท้องแห่งการเน้นกาย หาอยู่หากิน ปั่นคลื่นระดับล่าง คือโลกแห่งรูปลักษณ์วัตถุของโลก คนจะคิดซับซ้อนแต่ไม่แจ้งชัด มิติสี่คือโลกแห่งจิตวิญญาณที่ยังไม่บรรลุ ทั้งเทพ พรหม ผี จิตต่างดาวที่ยังไม่บรรลุ คือ 31 ภพภูมิ โลกแห่งจิตทวิแห่งคู่ เช่นดี เลว ถูก ผิด บุญ บาป นรก สวรรค์ มิติห้าคือโลกที่บรรลุ ตื่นรู้แล้ว คือแจ้งจิตหนึ่ง พ้นไร้ถูกผิดในใจตน พ้นทั้ง 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน พ้นทั้ง 31 ภพครับ ขอบคุณบทความนพอัศวะ วันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2568 ขอบพระคุณพี่น้องครอบครัวแห่งรัก และแสงสว่างทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมรับฟัง ช่องจิตพระผู้สร้างของเรา และพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ขอบคุณและก็สวัสดีทุกท่านค่ะ
บริสุทธิ์กายวาจาใจในปัจจุบันบรรลุเลยนะจิตปัจจุบัน บ้านนิพพานอยู่กลางใจใหญ่ห่างเหิน คิดพูดกระทำดังพุทธผู้เจริญ ไม่ล่วงเกินผู้ใด บรรลุเลยนะจิตปัจจุบัน บ้านนิพพานอยู่กลางใจใหญ่ห่างเหิน คิดพูดกระทำดังพุทธผู้เจริญ ไม่ล่วงเกินผู้ใด เป็นรักไร้เงื่อนไข ใจเดียวกัน